โลสุกายอยู่กับผม JX Bon Bon นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือเรืออะไรครับ ผมว่าเพื่อนๆคงบอกเฮ้ยประเทศไทยมีเรือเข้ามาในเกมแล้วนะแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะอันนี้ก็คือรูปลักษณ์คล้ายกันนะครับสำหรับเจ้า FFX BATCH นะฮะเจ้านี่จะเป็นเรือชั้นฟรีเกตเหมือนกันเหมือนกับเรือที่อยู่ในประเทศไทยก็คือเรือหลวงภูมิพลนั่นเองนะครับสำหรับเรือหลวงภูมิพลกับเรือเจ้านี่ผลิตที่ประเทศเดียวกันนะครับก็คือประเทศเกาหลีนั่นเองนะครับซึ่งความสามารถเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกันมากมากกว่าแต่ก่อนนิดหน่อยไม่นิดหน่อยเยอะเลยเพราะว่าเจ้านี่เนี่ยมีระบบขีปนาวุธแบบต่อต้านอากาศยานแบบ LSAM ที่เขาเน้นว่ามีประสิทธิภาพที่มากโขนะฮะมากกว่าเดิมเยอะมากเลยจริงๆส่วนรายละเอียดเราจะไม่ลงเจาะลึกมากนะครับสำหรับเพื่อนๆก็คงรู้อยู่แล้วว่าเรือหลวงภูมิพลอานุภาคเป็นยังไงนะครับเรามาพูดถึงเรือในเกมนี้นะครับซึ่งไม่อิงกับของในอาวุธในชีวิตจริงมากเท่าไหร่เราไปดูกันว่าปัจจุบันเจ้านี่เนี่ยนะครับเข้ามาใน part นี้เก่งหรือเปล่าสำหรับใครรอเรือไทยก็ใช้เรือลำนี้เป็นตัวตายตัวแทนได้เลยนะครับเพราะว่าอานุภาครุนแรงแล้วก็เชิดหน้าชูตาได้เมื่อติดธงไทยนะครับและก็พิมพ์ชื่อไปเลยว่าเรือหลวงภูมิพล อย่างที่ทราบครับเรือหลวงภูมิพลหรือว่าเจ้าแบททีเรือเกาหลีลำนี้ที่กำลังออกมาเนี่ยเรามันรูปลักษณ์ภายนอกคล้ายกันนะฮะแต่ถ้าเราเปรียบเทียบเรื่องอาวุธแล้วเนี่ยผมบอกเลยคนละชั้นเลยเพราะว่าเจ้านี่ในเกมนี่คืออานุภาคร้ายมากนะครับโอเคเราไปพูดกันต่อก่อนเลยนะครับสำหรับเรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือที่เล็กมากนะฮะเรือลำนี้เป็นเรือที่เล็กมากอย่างถ้าใครเคยดูคลิปที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้เนี่ยเปรียบเทียบก็จะเห็นเลยว่ามันเล็กจริงๆนะครับเล็กแบบเล็กกระจิ๋วหลิวอะ <laughs> อ่ะเจ้านี่นะครับมีความแข็งแกร่งของ status เนี่ยให้เห็นอยู่ที่ 403,000 นะครับซึ่งมันน้อยมากนะความเร็ว 27.8 นอตก็ถือว่าสูงความคล่องแคล่ว 8.5 แล้วก็พิสัยเรดาร์ 9.6 กิโลสั้นมากนะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจตรงนี้เพราะว่าตรงนี้สั้นแต่ให้โซน่ามาเยอะอยู่เหมือนกันเขาต้องการอะไรกันนะในเกมนี้เขาต้องการให้เรือลำนี้เก่งจริงๆหรือว่าเขาต้องการให้เรือลำนี้เป็นอะไรกันแน่เราต้องมาคอยติดตามกันดูอีกทีหนึ่งอย่างที่เห็นครับสถานะเริ่มต้นเจ้านี่มีอาวุธให้แบบนี้เลยนะครับโดยประมาณคำอธิบายโครงการคือโครงการเรือฟริเกตอเนกประสงค์เรือรบรุ่นนี้มีระบบติดตั้งป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงและระบบตรวจจับที่ได้รับการปรับปรุงเรือลำนี้ติดตั้งขีปนาวุธและตอร์ปิโดหลากหลายชนิดอย่าลืมไปนะครับเรือลำนี้ยังมีข้อพิเศษตรงนี้ว่ามันเป็นเรือที่สามารถล่องหนได้ก็คือเรือ stealth ในเกมซึ่งอย่างที่ทราบว่าล่องหนได้แล้วปั่นป่วนมากเลยนะครับแล้วก็มี vision ในการมองเห็นที่ไกลมากนะ 4.67 กิโลถ้าเทียบกับลำอื่นก็มีปัญหาแน่นอนครับบางลำนั้นมองได้แค่ 3.9 4 กิโลเท่านั้นเอง visual เจ้านี่เป็นระยะการมองเห็นนะครับผมบอกเลยว่ามีผลในเกมแน่นอนก็เอาเป็นว่าเจ้านี่จะเห็นศัตรูก่อนที่ศัตรูจะเห็นเขาอะนะครับมาถึงตรงนี้แล้วเรามาดูอาวุธบ้างนะครับอาวุธให้มาเป็น SSM 750 Sea Dragon เจ้านี่ Sea Dragon นะครับเป็น missile ที่ไม่สามารถป้องกัน flare ได้นะครับก็คือทะลุไปเลยนะแล้วก็ความแรงก็ใช้ได้อยู่ลูกละ 14,300 นะฮะ2ลูกก็ burst หนึ่ง28,000 8,600 มีทั้งหมด 21 ชุดนะครับ แล้วก็ยิงออกทีละ 2 ลูกด้วย เวลา reload 6.44 แล้วก็ล็อกเป้า 1.5 พิสัย 8.67 กิโลนี่เอง ก็ดูตาม status นี้ได้เลย 14,300 8.67 reload 6.44 แล้วก็มีทั้งหมด 21 ชุด ความเร็วของมัน 466.5 นอตนะครับ ให้เป็น high core เพื่อนๆเบื่อเพื่อนๆก็เปลี่ยนได้นะฮะ ให้มาอีก 2 burst ทำให้เจ้านี้มี missile ทั้งหมด 6 ลูกเลยด้วยกันอย่างต่ำปืนติดอะไรก็ได้ครับผมติดเป็น TMF 155 มม แล้วก็ติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย bug เนี่ย Tiger Shark Torpedo ที่อยู่ในพาสนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถกด flare ได้ไหม เดี๋ยวจะมา test ให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่สำหรับผมใช้ไปเนี่ยยังไม่เห็นใครกด flare ได้เลยนะครับ อาจจะเป็นเหมือนกับอักยาหรือเปล่า เพราะ status คล้ายๆกัน คือเจ้านี่กับอักยาอาจจะเป็นญาติกันก็ได้ เป็นตอร์ปิโดของเกาหลีนะครับเฮลิคอปเตอร์ 1 จุดครับ ลานจอดฮอคล้ายๆกันเลย สำหรับลานจอดฮอเรือหลวงภูมิพลกับลานจอดฮอแบล็กทีปืนกล MK38 Mod 4นะฮะ เจ้านี่จะเป็นปืนกลที่มีอนุภาค burst หนึ่งเนี่ยอยู่ราวๆโดยประมาณ 1,950 นะครับพิสัย 3 กิโล reload 4.9 วิดูสถานะคร่าวๆนะครับ แล้วก็นัดละ 78 มีทั้งหมด 25 นัด ความสามารถถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ autogun ให้มาทั้ง 7 ป้อม ผมติดเป็นเลเซอร์นะครับ ด้านกลางเรือเพราะว่าผมไม่มั่นใจในเรื่องของปืนกล ก็เลยติดสถานะตรงนี้เข้าไปเสริมทำให้การป้องกันดีขึ้นมากเลย ให้มาอีก 2 ป้อม ระบบ LSAM ครับ ผมบอกเลยว่า LSAM เป็นระบบขีปนาวุธป้องกันอากาศที่ดีมากหลังจากที่ผมใช้การต่อต้านศัตรู burst หนึ่งถ้ายิงเข้าหมดนะครับ จะสามารถทำ damage ได้ถึง 2,633 และ reload แค่ 2.45 วิสำหรับ 2,700 2,633 reload 2.45 วิ คือมันโกงมากเลยนะครับ และระยะไกลด้วย 4.33 กิโล ลูกละ 748 ยังไม่พอนะครับ ยังมีแรงระเบิดกระจายอีก 130 แล้วก็ความกว้าง 170 เมตรนะครับทำให้มันสามารถจัดการเครื่องบินเป็นฝูงได้ที่แบบมีประสิทธิภาพมากๆ ความเร็วของ missile อย่างที่เห็นครับ 291 บินตามเครื่องบินทันแน่นอน อันนี้อาวุธคร่าวๆของมัน ผมไปลองให้ดูว่าประสิทธิภาพของมันจริงๆ ถ้าผมติดแค่เซตเนี่ยไปจะประมาณเท่าไหร่ไปดูกัน 300,000 ไม่น้อยหน้าใครจริงๆ เราไปเล่นออนไลน์กันดูครับอ้อก่อนไปอย่าลืมนะฮะ ตอนนี้มีกิจกรรมกิ้งก่ากอริลล่าไพรมอนยิ้มแล้วก็กิ้งก่ายิ้มนะฮะ เจ้านี่เป็นไม่ใช่กิจกรรมสิ เหมือนกับเป็นแพ็กเกจ bundle ที่ใครชอบก็อดซิลล่าคองเนี่ย ตอนนี้มันเข้ามาในเกมนะฮะ ก็รูปร่างคล้ายกัน ใครชอบก็จัดไปเลยสำหรับเจ้านี่กิจกรรมเนี้ยใช้เงินประมาณ 1,875 เพื่อเติมเอา 5,000 ทองเนี่ยมาซื้อแพ็กเกจเจ้านี้นะครับ 3,500 ทอง แล้วก็จะรับในเรื่องของกิ้งก่า skin กอริลลา primer ยิ้ม กิ้งก่า ชุดการเผชิญหน้า ผมบอกเลยว่าใครชอบเข้าไปจัดเลย ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันน่าจะเท่น่าดู ยังไม่เท่ยังไม่รู้ว่าเท่ยังไงใช่ไหมเดี๋ยวกด skin ให้ดูฮะ ติดเป็นธงเขาก่อนเลยธงกิ้งก่านะฮะ นี่ไงกิ้งก่าฝั่งนี้เข้มฝั่งนี้อ่อนวะ ไม่แน่ ดูมีอะไรดี แล้วก็ลายมันนะฮะเฮ้ยถ้าเป็นกิ้งก่าก็ต้องกลางคืนนี่ เฮ้ยกิ้งก่ามีสายฟ้ามีตึกวิ่งผ่านด้วยวะ มีเมฆด้วยวะ มีสายฟ้ามีเมฆด้วยวะ ใครจะเป็นคนซื้อไปครับ ใครชอบ Modern Warship น่าจะมีซื้ออ่ะผมบอกเลย <laughs> มีไฟฟ้าเวลานี้ก็เท่อยู่นะ ต่อมาติดเป็นกอซิลล่านะครับ ติดเป็นกอริลล่าเสร็จเป็นไง กอริลล่ามีแสงอาทิตย์ออกมาตรงกลางนะครับ เฮ้ย มีแสงอาทิตย์พุ่งขึ้นมาด้วย ดูดิ เป็นสายเลย เป็นไง มีแสงอาทิตย์พุ่งมาเป็นสายเลยครับ โอ้โห ใส่ใจน่าดูนะ กอริลล่านี่ดูเท่นะครับ สายสีส้มเนี่ย แล้วก็มีเมฆผ่านมีดวงอาทิตย์เหมือนเดิม เหมือนกันเลย แต่อันนี้เป็นคลองเป็นตึกผ่านนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ฉูดฉาดมาก ไม่มีอะไรวิบวับวิบวับนอกจากแสงอาทิตย์ที่โผล่ขึ้นมา ถ้าเล่นด่านกลางคืนน่าจะเท่นะฮะ เราไปทดลองกันดูว่าใส่ skin นี้ไปด้วยจะโหดไหมนะ รวมกันไปในคลิปเดียวกันไปเลย ไปดูกันครับ โอ้โห แล้วมาทีม3แล้วเขาทีม2อ่ะ มาดูกันดิ ว่าจะเป็นยังไงนะวัยรุ่น แค่อันดับ1ว่ะ แค่ number one ก็มา ไอ้แคทลินโอ้โหเอ้ย นายจะไปบันไซอย่างเดียวเลยอะ นายแฟร์แล้วนายพลาดแล้วแหละ นายพลาดแล้วแหละผมเกือบแตกนะครับ แล้วเราแฟร์จัดชุดใหญ่ โอ้โหระบบป้องกันอย่างดี เลดลำมาเลดลำหนีตอร์ปิโดได้ปะล่ะ เลดลำหนีตอร์ปิโดได้เปล่า เลดลำแล้วไง ยึดได้แล้วเราก็เปลี่ยนจุดนะฮะ เรายึดได้ยังวะเนี่ยยึดได้แล้วเนี่ย 100,000ไง800,000นี่เล่นไปนะฮะ ตอนนี้เราโถมไปได้800,000แล้วนะเดี๋ยวเราเน้น จุด A ไปอีกทีหนึ่ง มันสปอตเราได้อ้าวได้ดิ ได้ดีได้ดีได้ดี ว่าไงวัยรุ่น ว่าไงวัยรุ่น สองลำก็ไม่เว้นนะครับ เฮ้ย flare เราหมดได้ไงอ่ะ flare ผมหมดครับเพื่อนๆ flare ผมหมด เจ้าช่วยกล้วยทอด flare ผมหมดเฉย เฮ้ยแล้ว flare ผมหมดได้ไงอ่ะ เอางงไปดิ flare หมดโอ้โห งงเลย flare หมดเฉยแล้วแต้มเราตามด้วย แต้มผมตามเฉยครับงงเลย ว่าไงเลยลำ อ๋อมันได้ทีละ2อันโถ เง่าเลย อะไรอะทีมอัวทำอะไรกัน ทำอะไรกันเฮ้ย ตอนนี้ทีมผมไม่เหลือนะฝีมือไม่เหลือละ เป้าไป ปันไซแม่งเลย ปันไซแม่งเลยปันไซแม่งเลย ไปเถอะ โอ้เก็บไป2 ล้านเหนื่อยเลย โอ้โห เดสแมทว่ะ คนเดิมไหมเนี่ย เครื่องบินแม่งแรงด้วยโหแล้วระบบป้องกันเราอย่างแรงเอาดิเข้ามาใกล้ๆสอยแตกหมดเอาดิ เอาดิเอาดิ โอ้โห เครื่องบินก็แรงชิบหายผมไม่สปอตไม่ได้แล้ว ฉันไม่สปอตนายไม่ได้แล้วแหละ ฉันคงยอมนายไม่ได้แล้วล่ะเพื่อน โอ้เกือบขิด เล่นซะเจ็บเลย เตรียมรับแรงกระแทกแสนกว่า อ้าวไอ้นี่ชนอัวเฉย เราจะไปกัดการเรือดำน้ำกันดีกว่าฮะ ด้วยลายของคอง จะรู้จักพลังคองไหม นายทำอะไรเราอ่ะ นายไม่รู้จักพลังเราสินะ เอาไปเลยพลังแห่งความแรงของฉัน เบ้หายไปแสนนึงดี เอ้ากูโดนอะไรแตก โอ้แอตเตอร์บอย มาแอบหลอยเราฮะ ทำไปได้600,000เฮ้ย มีไฟส่องข้างๆด้วยว่ะ โคตรเท่ไฟพระอาทิตย์ มันช่างเจิดจ้า สกินสวยจัด นี่ มันมีไฟส่องสว่าง เจิดจ้าอยู่ข้างๆอุ้ยโดนพลังแห่งความรักไป แล้วพลัง TMF ไป โอ้เรือมันบางยังวะ ฟริเกตลำใหม่เรือแม่งบางจัด โดนทีกับแตก โอ้ เจ็บชิบหายโอ้โหโดนเครื่องบินไปอีก โอ้โห เรือลำใหม่แม่งโคตรบาง เบ๊แสนหนึ่งอะ แล้วฉันไม่ได้คลำ ทำมันจมซะด้วย อย่างนี้เรือฉันก็ไปแทงไม่ได้แล้วดิเรือฉันมันบางมาก แล้วซีวีเขาเป็นอะไรก็คือชอบมาบิน ยิงฉันก็ไม่รู้นะซีวีเขาใครมารุโกะโดนสอยไปซะมั่วดีนะโอ้แล้วฉันโดนเบลกรอสชุดเดียวฉันก็แตกแล้วมั้งเนี่ย ระบบป้องกันดีๆโอ้โหกันไม่ได้ กันไม่ได้อย่างนี้โดนแน่ๆ เหมือนแฟร์จะทำอะไรมันไม่ได้นะครับ เอ้ย รอดตัวรอดใต้น้ำเนี่ยโอ้โหเราดำเรารอบตัวมันก็ไม่ได้ <laughs> สู้เบลก็รอดไม่ได้ ถึงมี4ตอแต่มันบางมากนะครับ มันใช้พลังแห่งความรักอีกแล้ว โอ้โหเข้าลูกเดียว นายเอาตอร์ปิโดพิฆาตไป นายจะได้พลังแห่งความรักอ้าวเบลกรอสมานี่ได้ไงวะ ที่มันอยู่ตรงกลางไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เบลกรอสหายตัวมาไงอ่ะ อ๋อถูกแล้ว มันถึงเวลาของนายแล้วล่ะเพื่อน สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นไกลโพ้น จุดของพวกนายเป็นของฉันหมดแล้ว เอาไปปืนแห่งความรักเหรอ แฮ่ เอาไอ้นิวเคลียร์ ตรง A ตรง A ต้องเป็นของฉันอดทนไว้10 วิ ถ้าเราอดทนไม่ได้เอา Enterprise มึงเนี่ย Enterprise มึงยิงแต่กูนะเมื่อกี้ ใครยิงเราไม่รู้ครับเราไม่สนเราสนแต่ Enterprise ยิงแม่งอย่างเดียว ยิงแต่ Enterprise เท่านั้น พอลื้อยิงแต่อัวอัวก็จะยิงแต่ลื้อ ลื้อยิงอัวอัวก็จะยิงแต่ลื้อ ลือยิงอัวอัวก็ยิงแต่ลือลือยิงอัวอัวจะยิงแต่ลือ แฮ่แฮ่แฮ่ เออมันรอดมาหนึ่งลูกโอ้โหให้ตายเถอะ เราคุมไว้3จุดแล้วซึ่งมัน คุ้มมากนะฮะ ลายนี้มันเล่นแล้วมีพลังจริง เสียดายไม่มี missile ฮยอนมูมาน่าจะมากลางเดือนแน่ๆเลย หน้ากลางเดือนเมษา ทำไมไม่มีกิจกรรมสงกรานต์ฮะ อยาก บินต่ำเหรอครับเอาไปแตกไม่รอดหรอกนี่เป็นไง ฝั่งฉันแม่งโคตรโหดบอกเลย มา3อย่างโหดต่อมาเป็นพลังกิ้งก่าเป็นไงมีไฟฟ้าด้วยเป็นไงปับปับปุบปับปุบปับปุบปับ ปุบปับวับวับวับเป็นไงธงไฟฟ้าติดท้ายอีกแม่ไม่เหมือนกอซิลล่าเลยเป็นกิ้งก่าเลย นี่มันอะไรไม่ใช่แหละ ไม่ใช่กอซิลล่าแหละ มันคือ แพ็กเกจ เผชิญหน้า กิ้งก่านั่นเองนะฮะ กลางคืนกลางวันมาเจอกัน มาฮะโอ้ยด่านนี้ไม่เคยเล่นยึดจุดเลยนี่พอฝั่งเราก็ไม่มีทีมนะแต่ถ้าเขาชนะเราได้นี่คือเราแบบ แย่เลย ยิงไหมครับ แล้วเราเห็นตรงนู้น เราปล่อยไป ระบบป้องกันนายมันห่วยเพื่อน ยิงเช็คไปดิ เรามีผู้นำอยู่เรามีผู้นำอยู่ ผู้นำที่ดีก็คือเคทลินอ้าวนี่นึกว่าเพื่อน ปีเตอร์ โอ้ไม่นะ นายโคตรพลาดเลยเพื่อนนายมาเจอเราสามลำที่กำลังหิวกระหายชัยชนะ และกำลังขับเคลื่อนด้วย เครื่องยนต์รุ่นใหม่ ของกองทัพเรือเกาหลี และฉันกดปั๊มเลือดทำไม ซึ่งหมายถึงเจ้าแคทลินจะไปเจอศัตรู นายต้องทนให้ไหวเพื่อนเราเป็นกำลังใจส่งพลังไปให้ยิงไป2 ดอก ถ้าเพื่อนแตกฉันก็แตกเหมือนกัน ใครน่าจะอยู่ตรงนี้ นายคือปีเตอร์ ทำไมน้ำอยู่นี่ อ๋อไม่ไหวแล้ว ปีเตอร์มันเยอะมากเพื่อนๆ ฉันไม่สามารถยึดจุดคืนมาได้ โอ้เหือโอ้เหือ เจ็บข้าเจ็บเหลือเกิน มันโหดจังวะ นี่ไงโดนตอร์ปิโดค่าสั่งเก็บไป3ลำนะฮะ เลนลำมาดัน missouri หน่อย นายจะไปทันกองเรือพิฆาตไหมเนี่ยเพื่อน ถ้าเขาต้องการนายนายคิดว่านายทันไหม ดัน ดันอีก ดันดันดันช่วยกันดัน missouri นายโผล่มาทำไมเพื่อน นายโผล่มาทำไมนายไม่รู้เหรอว่าถิ่นใครนอน อ่ะ ทำสวยเดี๋ยวเลี้ยวไม่ได้เดี๋ยวช่วยเลี้ยวให้ กลัวเพื่อนจะเลี้ยวยากเดี๋ยวเลี้ยวให้อีกทีเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวจะได้เลี้ยวง่ายๆครับ เลี้ยวภารกิจช่วย missouri ดันนะ เลี้ยวอีกเลี้ยวอีกเอาเลี้ยวดันนั่นแหละดีมาก ไปลุย ด้านขวาใช่ไหม ไปซ้ายใช่ไหม ฉันมาช่วยนายแล้วเพื่อน หายไปซะ พวกนายต้องหายไปซะ โอ้โหไม่หายวะ หายแล้ว เป็นล้าน missile เป็นล้าน missile เป็นล้าน โอ้โห missile เป็นล้าน เอาตอร์ปิโดไปแดกสมน้ำหน้า โอ้โหกระดานสองตาติดเลย โอเค สรุปเรื่อง skin สวยงามนะครับสำหรับผมบอกเลยว่าชอบ skin สีส้มมากกว่าสีน้ำเงินนะครับเพราะว่าสีน้ำเงินเนี่ยมันดูเท่ก็จริงนะฮะแต่ผมก็ชอบสีน้ำเงินว่ะผมเลือกไม่ถูกเลยนะผมว่าสีไหนก็ได้ครับขอแค่มีตังค์ซื้อเหอะเพราะว่ามันแพงน่าดูเลยนะลายต้องเกือบ 1,800 นะครับใครชอบก็ไปโดนนะสำหรับอันนี้นะครับส่วนวันนี้ก็สรุปข้อดีข้อเสียไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าเรือลำใหม่ใน Battle Pass Level 40 นี้ ROKS FFX BAT T หรือว่าฝาแฝดรุ่นพี่ รุ่นน้องใช้คำว่ารุ่นน้องแล้วกันนะ ของเรือหลวงภูมิพล ข้อดีของมันคืออาวุธอย่างเยอะเลยฮะ และตอร์ปิโดเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ปืนใหญ่สามารถเปลี่ยนได้ missile เปลี่ยนได้ โอ้ทุกอย่างเปลี่ยนได้หมดเลย auto gun ดี LSAM ดี AA ให้มา 2 ป้อมก็พอใช้ได้นะครับ ในเรื่องระบบป้องกันผมไม่ได้ว่าอะไรมันเลย เพราะว่ามันก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เดินเรือไปชิดเรือลำอื่นนะครับทำให้ระบบการป้องกันเนี่ยหรือการโจมตีมันรวน ไม่สามารถสกัดหาอะไรได้เลยใช้คำนี้แล้วกัน แล้วก็ในเรื่องของ SSM 750 นี่ถือว่าดีเลยนะไม่แย่มากนะครับ ถือว่าใช้ได้ คือเรื่องอาวุธผ่านครับดีครับ เรื่องที่ไม่ผ่านเรื่องเดียวสำหรับผมสำหรับลำนี้ก็คือเจ้านี่เลยครับ ความแข็งแกร่ง 403,000 ซึ่งอย่างที่เห็นผมเล่นเนี่ยแป๊บเดียวแตกแป๊บเดียวแตกมันไม่คุ้มเลยจริงๆนะครับ ใครอยากได้ลำนี้เก็บ part ไปเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตน่าจะมีราคาเหมือนการ์ดโกครับกับลำอื่นๆสำหรับวันนี้ผมว่าสาระก็ได้ครบแล้วนะครับ ใครชอบคลิปไหนก็ไปดูซ้ำได้นะครับ ไม่ได้ว่าอะไรนะส่วนใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ด้วยนะฮะเราพบกัน EP หน้าครับ ทุกคนโชคดีเจอปืนครับผม สวัสดีครับ เฮือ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  เดิน เดิน เดินเข้ามา